มาครับ เสี่ยจะพามาเบิงรถตีเทิร์นเข้าหน้าโชว์รูมมื้อนี้มาเทิร์นกับ MG เสี่ยก็เลยเอามาตั้งขายให้เป็นเกียร์ธรรมดารถ 7 ที่นั่ง งวดผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญาชมเลยครับผม TOYOTA AVANZA งวดผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญานะครับ ดูภายในกระจกไฟฟ้าไม่120,000เกียร์ธรรมดานะครับผม แอร์เย็นเฉียบตีเทิร์นมานี้เลยเข้าหน้าโชว์รูมครับผม7ที่นั่ง โอ้โห ถูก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 ขายราคาทุนเลยคันนี้ รถเดิมๆรถบ้านครับ หัวนงหัวน็อตเดิมนะครับ ดูดากเดิม รถไม่เคยติดกงติดแก๊สนะ เดิมหมดครับผม7ที่นั่งสวยๆฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนส่งฟรีทั่วไทยเหมือนเดิม มาดูรถดูรถเลยก็สวยจริงคันนี้เพิ่งเข้าเลยกำลังต่อแถวล้างนะ ดูห้องเครื่อง โอ้โห เครื่องเดิมสนิท มาร์คท็อกแต้มสีอยู่ครบ แต่ฝากระโปรงมีการเคลมสีมานะครับ เครื่องเดิมหมด เกียร์ธรรมดานะครับ ขายถูกถูกราคาทุน 200,000 กว่า งวดผ่อน 4,000 บาทตลอดสัญญา ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่วนลดอีก 20,000 บาท ส่งฟรีทั่วไทย วิธีการจองง่ายๆ เอาส่วนลด 20,000 ส่งเบอร์โทรศัพท์ บัตรประชาชนมาหาเสี่ยเลย เดี๋ยวที่เหลือเสี่ยจัดให้ เอ้าแชร์ไปครับวัยรุ่น ส่งฟรีทั่วไทยครับผมแจ๋ว